สวัสดีครับพบกับสรุปข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์เวียดนามยกธงขาวไม่ขอสู้หลังเห็นรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม หลังจากทีมชาติไทยของเราประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติเพื่อเตรียมทำศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รายชื่อนักกีฬา ยี่สิบสี่ คนที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อลุยศึกซีเกมส์ที่ประเทศกัมพูชาโดยในครั้งนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งของโซโรยาและจะไม่มีผู้เล่นจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดเนื่องจากเข้าร่วมการแข่งขันรายการสโมสรชิงแชมป์เอเชียโดยดาวดังนะครับที่ประกอบไปด้วยชัชวรโมกศรีอัจฉรพรคงยศสุทัศตาเชื้อบุริมกันติกาแก้วพินพรพันธ์เกิดปาดทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขพิมพิชยากกรำธนชาสุขสดปิยนุชแป้นน้อยเป็นต้นนี่คือรายชื่อที่ทีมชาติไทยนะฮะเรียกมาติดชุดซีเกมแค่เห็นรายชื่อเนี่ยเวียดนามก็ขาสั่นแล้ววันนี้เรามาดูคอมเมนต์เวียดนามนะครับพวกเขายกธงขาวไม่ขอสู้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเลยนะครับเราไปชมกันหน่อยว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่หนึ่ง มอบเหรียญทองให้กับประเทศไทยไปเลยจะเอาอะไรไปสู้กันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาแล้วก็ได้แชมป์อีกครั้งประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามโอนสัญชาติมือเซตจากญี่ปุ่นมาเถอะไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่ คอมเมนต์ต่อมาจุดที่แข็งแกร่งที่สุด คอมเมนต์ต่อไปครั้งนี้มีโซรยาด้วยสมความปรารถนาของแฟนๆแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่เห็นมีผู้เล่นไทยที่เล่นให้กับเกลลิกเซมโกไทบินที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยหมายถึงสศิภาพรแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเต็มตัวแข่งสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศเวียดนามเลยไม่มีชื่อ คอมเมนต์ต่อไปประเทศไทยจะเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสมัย คอมเมนต์ต่อมาให้โสรยาเป็นมือเซตตัวหลักนะรู้สึกคิดถึงเธอ คอมเมนต์ต่อไป จะสะสมเหรียญทองต่อไปแม้แต่ทีมสำรองก็ยังคงยอดเยี่ยม แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อท้ายนะครับแค่บอลแรกกับเกมรับก็กินเวียดนามขาดแล้วแล้วก็มีต่อคอมเมนต์อีกนะครับว่าป้องกันเหรียญเงินให้ได้เถอะไม่มีทางได้เหรียญทองหรอกไทยจองแล้ว คอมเมนต์ต่อมาแล้วผู้เล่นต่างชาติที่อยู่ในทีมไทยบินและไม่อยู่ในรายชื่อเหรอก็มีคนมาตอบอีกนะครับว่าวริศราก็มีชื่ออยู่นะแล้วก็มีตอบอีกนะครับว่าฉันหมายถึงศศิภาพรแล้วก็ตอบอีกนะครับว่าศศิภาพรอยู่ในทีมไดมอนด์ฟู้ด คอมเมนต์ต่อไปนักกีฬาที่อยู่ในทีมไดมอนด์ฟู้ดมีใครกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาฉันรักมือเซตอย่างโสรยามากเลย คอมเมนต์ต่อไปหวังว่าโสรยาจะได้ไปซีเกมด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่มีกันนิกาถือว่าแปลกมาก คอมเมนต์ต่อไปกาญจนาก็เล่นโอเคอยู่นะแต่ก็ยังไม่ถูกเรียกตัวอีกแวว คอมเมนต์ต่อมามือเซตทั้งสามคนอายุเกินสามสิบปีกันหมดแล้วและมีมาตอบคอมเมนต์นะครับต่อท้ายว่ายังมีมือเซตจากทีมไดมอนด์ฟู้ดอีกนะมือเซตของทีม สาม บี บี ก็ยังอายุน้อยอยู่แต่เธออาจจะยังเด็กเกินกว่าที่จะถูกเรียกตัว คอมเมนต์ต่อไปตำแหน่ง เอ็ม บี ยอดเยี่ยมของไทยลีกอยู่ที่ไหนหรอ คอมเมนต์ต่อมาด้วยผู้เล่นชุดนี้เวียดนามสามารถเอาชนะได้หนึ่งเซตก็ถือว่าเก่งแล้วอย่าฝันว่าจะโค่นล้มพวกเขาได้เลย คอมเมนต์ต่อไปด้วยผู้เล่นชุดนี้ทีมชาติเวียดนามจะมีโอกาสหรือไม่ และก็มีมาตอบต่อนะครับว่าผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ได้เหรียญทองอยู่แล้ว แล้วก็มีมาตอบอีกนะครับว่าเวียดนามได้แก่ฝัน แล้วก็มีมาตอบอีกนะครับว่า ไม่ได้แน่นอนเวียดนามก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวส่วนไทยก้าวไปข้างหน้าถึงสามก้าว คอมเมนต์ต่อไปต้องบอกเลยว่าวริศราได้รับการฝึกฝนที่เร็วเกินไปจากทีม ยู สิบเก้า ปีขึ้นไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่เลย แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าชัชชุออนกับพิมพิชยาก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีกับ สิบหก ปีสำหรับผู้เล่นเหล่านี้ถือว่าไม่เร็วเกินไปหรอก คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลเพื่อมุ่งเป้าคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง เวียดนามจะมีโอกาสไหม คอมเมนต์ต่อมาตำแหน่ง เอ็ม บี ยอดเยี่ยมของไทยลีกทิชากรอยู่ที่ไหน แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะฮะว่าเธอมาจากทีมไดมอนด์ฟู้ดและจะต้องเข้าร่วมรายการชิงแชมป์เอเชียดังนั้นเธอจึงไม่ได้เข้าร่วมทีมซีเกมเราดูการแข่งขันในรายการ วี เอ็น แอล และโอลิมปิกรอบคัดเลือก คอมเมนต์ต่อไปใครจะได้ลงเล่นบ้าง คอมเมนต์ต่อมาวริศราดารินใบเตยกาญจนา โสรยาสิริมาธนชาสุนิตรา วิมลรัตน์ ชิตพรจรัสพรวชัรยาสุภัตราพัชราพรขออ้อนวอนต่อพระเจ้าทำไมถึงไม่มีหทัยรัตน์และทิธรรมพร คอมเมนต์ต่อไปด้วยโมเมนตัมนี้พวกเราจะแพ้ไทยไปอีกหลายสิบปีเลย คอมเมนต์ต่อไปนครราชสีมาเป็นแชมป์แต่ทำไมถึงส่งรองแชมป์ไปแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียดังนั้นศศิภาพรวิภาวีณัฐนิชาจึงไม่ปรากฏอยู่ในรายชื่อ แล้วก็มีคอมเมนต์มาต่อนะครับว่าเป็นทีมที่เป็นแชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จะได้ไปแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม และแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม จะได้ไปแข่งในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็มีมาตอบอีกนะครับว่านครราชสีมาจะได้ไปแข่งวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียในปีหน้า คอมเมนต์ต่อไปไม่ได้คาดหวังมากว่าเวียดนามจะได้เหรียญทองแค่หวังว่าจะไม่แพ้แบบแต้มขาดลอยรู้สึกว่าทีมชาติเวียดนามยังไม่ค่อยจะมีเสถียรภาพมากนักโอ้นักกีฬาของไทยมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย เอ็ม บี เก่งๆแล้วก็ไปเล่นในฝั่งยุโรปก็มีมือเซตก็ถูกจับทางได้ง่ายสำหรับเวียดนามความสามารถยังไม่สู้และความสามารถของทัดดาวที่บล็อกทีไรเป็นแต้มทุกที คอมเมนต์ต่อไปหากเวียดนามให้สัญชาติกับโปลีนาก็พอจะแย่งเหรียญทองได้นะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเรียกนักกีฬามาแค่สิบแปดคนเองแต่ไทยเรียกนักกีฬามาถึงยี่สิบสี่คน คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามต้องการมือเซตที่โอเคเท่านั้นที่ผ่านมาแพ้ไทยในเรื่องของมือเซต คอมเมนต์ต่อไปทีมชาติไทยประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อมุ่งเป้าคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่สามสิบสองเวียดนามคงไม่มีโอกาส นี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่จริงเยอะกว่านี้นะฮะก็เรียกได้ว่ายกธงขาวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทีมชาติไทยของเราก็โหดจริงๆนะฮะโอ้โหถึงแม้ว่านักกีฬาจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดจะไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้แต่ผู้เล่นตัวหลักๆทีมชุดชิงแชมป์โลกนะฮะสองพันสองอยู่กันครบเลยนะฮะจึงคาดการณ์กันว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะฮะก็คงจะยอมแล้วล่ะครับก็แค่ป้องกันเหรียญเงินต่อไป โดยไม่มีโอกาสที่เอาชนะทีมชาติไทยของเราเลยนะฮะเพราะผู้เล่นระดับที่เอามาแข่งเนี่ยในการแข่งขันซีเกมเนี่ยถือว่าเป็นระดับโลกแล้วนะฮะสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเลยทีเดียวเมื่อ ทีมชาติไทยของเรานะครับก็เรียกวริศราศรีทะเลิศนะครับซึ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากชุด ยู สิบเก้า ปีนะครับขึ้นมาอยู่กับทีมชาติชุดใหญ่ทีมชาติไทยของเราแม้ว่าจะมีผลงานในสโมสรไม่ดีนักในไทยลีกแต่คาดการณ์ว่าทีมชาติไทยก็ยังคงที่จะเก็บเหรียญทองกีฬาซีเกมต่อไปดูแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นงานยากนะครับเพราะว่าเราเหนือกว่าภูมิภาคอาเซียนค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นอันมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับ
One, two, three, four. One, two, one, two, three, three, four, four, four.